เพราะฉะนั้นเดือน 4ปลายเดือนไปจนถึงเดือน 5เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเชื่อว่า มีตะหลิวก็ใช้ตะหลิวมีกะละมังก็ใช้กะละมังช้อนนะฮะ
อืม
คือผมคิดว่ามันจะขึ้นเพื่อเดือน
ค่ะ
6เดือน 7ผมคิดว่าน้ำมันเนี่ยน่าจะขึ้น ช่วงสั้นนะ แล้วมันติดอยู่จะ89อะไร88 7แล้วเนี่ยแล้วมันนี่พูดถึงเบรนท์นะครับพูดถึงเบรนท์ แล้วก็คงจะลงอ่ะอ่อนไปอยู่สัก80กว่าแล้วก็ทะลุผมเชื่ออย่างนี้ เดือน 5เดือน 6เนี่ยมีโอกาสที่น้ำมันจะอาจจะทะลุ90นะมีโอกาสเพราะว่าผลของการที่ลดกำลังการผลิตที่ประกาศเมื่อวันอาทิตย์นี่แหละ จะทำให้ balance นะสมดุลของ demand supply เนี่ย มันเปลี่ยนจากเกิน มาเป็นขาด หมายความว่า supply ของน้ำมันเนี่ยมันจะต่ำกว่าเติบโตต่ำกว่า demand ปีนี้ซึ่งคาดว่าจะโตสัก2ล้านบาร์เรลต่อวันเฉลี่ยทั้งปีแต่นะครับแต่การโตเนี่ยครึ่งปีแรกจะต่ำกว่าครึ่งปีหลังเยอะ นะครึ่งปีแรกจะโตเฉลี่ยสักล้านกว่าบาร์เรลต่อวัน ขณะเดียวกันครึ่งปีหลังจะโต2ล้านกว่าบาร์เรลต่อวัน เพราะฉะนั้นการเติบโตของ
ครับ
supply ครึ่งปีหลัง จะไม่พอสำหรับการเติบโต demand นะแล้วก็
อืมค่ะ
แล้วจริงๆแล้วอ่ะnon OPEC plus จะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ non OPEC plus ก็คือ อีกฝั่งหนึ่งอะเนาะที่รวมอเมริการวมแคนาดาเข้าไปเนี่ย เขาจะมีการเติบโตประมาณล้านกว่าบาร์เรลปีนี้
ครับ อืม
ซึ่งยังต่ำกว่า2ล้านเลย ขณะเดียวกันเนี่ย OPEC Plus ก็ยังจะลงการผลิตไปอีกล้านหนึ่งด้วย ใช่ไหมมันก็เลยจะยิ่งทำให้ความห่างของ
ค่ะ
gap เนี่ยระหว่าง demand supply อ่ะมันเปลี่ยนเริ่มต้นจาก surplus ก็คือ supply ยังสูงกว่า demand เนาะในต้นปี
ครับ
ก็จะค่อยๆขยับขยับมากลางปีก็จะมาชนกันเท่ากันเสร็จแล้วหลังจากกลางปีไปเนี่ย
อืม
น่าจะกลายเป็น น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟใครอย่าไปคาดหวังว่านะครับว่าตอนนี้น้ำมันจะแบบพุ่งกระฉูดราคา sector นี้จะวิ่งระเบิดเถิดเทิง
อืม
ยังครับยัง not yet ผมคิดว่าอย่างนี้มัน
อืม
อ๋อค่ะ
เป็นการจุด เป็นการประกาศเพื่ออนาคตถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันยังไม่ได้ใช้ทันทีถูกไหมคุณเอก
ครับ
มันยังไม่ตัดคัดทันทีเนาะแล้วตอน
อ่าค่ะ
อืม
นี้เนี่ย demand ก็ยังไม่ได้เติบโตเยอะเพราะว่าหลักๆเลยมี2เรื่อง
อืม
demand เรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำมันเครื่องบินนะซึ่งตอนนี้ยังต่ำกว่าก่อนโควิดอีกพอสมควรน่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
70-80% เองของก่อนโควิด
ครับ
นะผมคิดว่าไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะขึ้นไปเท่ากับ peak กับก่อนโควิดละ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้การเติบโตของ
อืม
demand น้ำมันเนี่ยสูงขึ้นประมาณล้าน2ล้านละ เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
supply ที่ลดลงไปอีก1ล้านของกลุ่ม OPEC Plus ที่ประกาศเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย มันก็จะยิ่ง ทำให้ balance มันหักมากขึ้นถูกไหม ตรงนี้แหละมันจะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นได้
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะตอนนี้ ความกังวลเรื่องอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อนะครับ เรื่อง bank run นะ เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย มันลดลงไปเยอะแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคุณเอก วันนี้เรากลับมาสู่พื้นฐานใช่ไหม
ครับ
อ่าค่ะ
ถ้าผมพูดตรงๆนะ
อืม
ถ้าคุณไม่สนใจพื้นฐานตอนนี้ โอเปก cut ก็ cut ไปสิ
อืม
คุณเชื่อไหมถ้าโอเปกประกาศเมื่อ3เดือนที่แล้วหรือ2เดือนที่แล้วสมัยตอนที่ ตลาดยังกลัวเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเฟดจะเยอะกว่าคาดอะไรนู่นนี่นั่นนะคุณเชื่อไหมการประกาศ
อืม
cut มันคือ cut ขี้มูก
ไม่มีผล
cut จมูก คือมันไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะว่าตลาดตอน
อืม
ค่ะ
นั้นกลัวอย่างอื่นมากกว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ตลาดอาจจะไม่ได้กลัวอย่างอื่นมากนักละคือลดลงไปละ ก็เรามากลับมาที่
อืม
พื้นฐานละเนี่ยเหมือนที่ผมพูดไงว่า ตลาดมันจะมีโหมดพื้นฐาน fund flow
อืม
นะและ money game ช่วงที่ผ่านมาจะ
อืม
ค่ะ
เป็น fund flow แล้วก็ตามมาด้วย money game ตอนนี้ตามมาด้วยพื้นฐาน อันนี้เห็นไหมมันก็จะอยู่ที่ว่าช่วงไหนยาวช่วงไหนสั้น ช่วงไหนแซงตัวไหน ผมก็คิดว่าข่าวดีใช่ไหมคำตอบคือดีแค่แป๊บหนึ่งแล้ว พอมัน cut จริงๆอ่ะคราวนี้ในประมาณสักเดือน5เดือน6ขึ้นไปเนี่ย ตรงนั้นแหละผมคิดว่ามันจะเป็นข่าวดีจริงจัง แล้วก็ทำให้ sector พลังงานเนี่ยกลับมา bull ได้นะฮะถึงจะเป็น อาจจะเป็น ไม่ใช่วากิวนะอาจจะไม่ bullish แบบวากิวนะ A5 นะมันอาจจะเป็นแค่ bullish แบบวัวไทยนะ ก็ยังพอไหวนะ
อืมค่ะ
ก็ยังขึ้นไปสัก90กว่าอะไรเงี้ยพอไหวนะอาจจะ
อืม
เพราะ
อืม
มีแนวต้านอยู่ที่100นึงซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ผ่านหรอกไม่ถึงไม่น่าผ่านหรอก100ถึงเนี่ยยาก
อ่าค่ะ
แปลว่าเดี๋ยวนะพี่หมูกำลังบอกหนึ่งราคาน้ำมันเนี่ยไม่เกิน90ถึงดอลลาร์100ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสอง
แต่เห็นบอกมีค่ะ
ใช่ใช่
ข่าวดีที่เกิดขึ้นระยะสั้นยังไม่ทำให้ราคาหุ้นระช่วงสั้น
ยังยัง
ขึ้น
ยัง
จะ
อ่า
อ่า
ขึ้นก็คือไตรมาส 3อ่ะฟังดู
ใช่เอางี้ผมคิดว่ามันลงมา6-9 เดือนใช่ไหมคุณเอกแล้วก็
อืม
มันหลุด200ลงมานี่200น่าจะประมาณ90กว่าเหรียญมั้งหรือ80กว่าเหรียญผมจำไม่ได้อ่ะคุณกดเบรนท์ให้ดูหน่อยสิ
อืมอืมอืม
มันหลุดลงมาไงตอนนี้มันเป็นแนวต้าน
ครับครับเดี๋ยวกำลังกด
อืม
สำคัญเลย
อืม
แล้วผมว่ามันยังแรงไม่พอที่จะทะลุแนวต้านนั้น
อืม
อ่าค่ะ
แต่ผมคิดว่ามันจะต้องเขาเรียกอะไรขึ้นมาทีนึงละเดี๋ยวมันต้องภาษาเราเรียกว่าลงมาเขย่งทีนึงอ่ะเหมือนกับคนกระโดดกระโดดไกลอ่ะคุณเอกเนี่ยบอกว่า
อืม
อืม
เราต้องเขย่งเขย่งก่อนใช่ไหม ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็กระโดดปื๊ดนะมันก็จะไกลใช่ไหมอารมณ์นั้นอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเขย่งลงมา
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเขย่าขึ้นไป ซึ่งอันนั้นอ่ะผมว่ามันทะลุ 90 ไป100ไปประมาณ100หนึ่ง 90 กว่าถึง100อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ก็คงไม่
อืม
อืม
น่าผ่าน century break ง่ายๆหรอก
อืม
แต่ผมว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว
อ่าค่ะอ่า
แค่นี้ก็ให้กลุ่มพลังงานคึกคักแล้วกลุ่มโรงกลั่นจะได้ประโยชน์ด้วย
กี่โมงค่ะ
เพราะอะไรครับ เพราะว่า demand ไงคุณนินา
ค่ะ
สำคัญคือคำนี้
อ๋อค่ะอืม
อะไรก็ตามนะ ผมพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ถ้า demand เป็นตัว ขับเคลื่อนนะ ดีหมดอะส่วนใหญ่ จริงไหม
ค่ะ อืม
คือแต่ถ้าคุณบอกว่ากำไรดีจาก
ครับ
supply หายอันนี้ไม่ดี
อืม
อ่าค่ะ
เพราะ volume มันไม่ได้ถูกไหมแต่อาจจะได้
อืม
margin แต่ถ้าคุณมาจาก demand เนี่ยโอ้โหดี
ครับ
ถูกไหม
อืม
อืม
แต่เผอิญว่าที่ผมพูดไง
อืม
supply มันก็จะน้อยกว่า demand ด้วย อีก factor หนึ่ง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแปลว่า ราคาก็จะมีส่วนหนึ่งอาจจะสัก90กว่าเหรียญขณะที่ demand ก็ขึ้นอีก
ค่ะ
อืม
ครึ่งหลังน่าจะโต2ล้านกว่าบาร์เรลต่อวันนะครึ่งแรกคือ
อืม
ครับ
1ล้านกว่าบาร์เรลเฉลี่ยแล้ว2ล้านบาร์เรลปีนี้
อืม
จริงๆ ลดลงจากปีที่แล้ว
อืม
โอ้โห
เล็กน้อย ปีที่แล้วเนี่ยโต 2.3 ล้านบาร์เรล ต่อวัน
ครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ลดลงมานิดหน่อย
อืม
แต่ 2 ล้านต้องบอกท่านนะครับว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของการเติบโต demand น้ำมันนะ demand น้ำมันจะโตประมาณ1ถึง1.1ถึง 1.5%ที่นี่เองโดยปกติ
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือ 2%นี่ถือว่าเยอะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
หยวนเนี่ย มันมีเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวข้องกันนะทั้งราคาพลังงานศึกพลังงานนะ แล้วก็ศึก
อืม
การเงิน ดอลลาร์
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
อืม
ศึกพลังงานตอนนี้ ก่อนหน้านี้ ฝั่งอเมริกาหรือพันธมิตร เขาเรียกว่าครอบงำโลกอ่ะการลงทุนไปเลยอ่ะทุกอย่างคุณดูสิไล่ไปตั้งแต่ความกลัวเรื่อง US recession ความกลัวเรื่อง อะไรครับ bank run ไม่ใช่ก่อน bank run นี่อะไรนะอ๋อเงินเฟ้อแล้วก็มาเรื่องของอเมริกาเป็นหลักนะแล้วก็มาเรื่องของ
ค่ะ
Fed Fund Rate แล้วก็มาเรื่อง bank run สี่เรื่องนี้ผมถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเอเชียเป็นหลักไหม
อืม
ไม่
ไม่มี ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรนะ
อืมค่ะ
เป็นลุงแซมทั้งนั้น ส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่ตอนนี้กลับมาเป็นโลก
อืม
demand supply ของพลังงานแล้ว
อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ย OPEC Plus เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ฝั่งอเมริกา
ครับ
อืมค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมพูดง่ายๆเกมเนี้ย มันเป็นเกมภูมิรัฐศาสตร์กับ เกม รัฐศาสตร์ด้วยเศรษฐศาสตร์ด้วยผสมกัน
โอ้ค่ะ
เพราะอะไรครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาอย่างที่ผมพูดอะถ้า OPEC Plus แสดงการ cut อีก3 เดือนที่แล้ว
อืม
อย่างที่ผมพูดอะคุณ cut ไปเถอะ cut จมูกไม่มีผลหรอก คนเขากลัวเฟดเขาไม่กลัวคุณหรอกเขาไม่สนใจ
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้คนเขาเริ่มหายกลัวสิ่งเหล่านั้น ก็จะกลับมาโฟกัสสิ่งเหล่านี้ เขาก็เลย
อื
cut ซะเลยเซอร์ไพรส์เลย
ม
ขึ้นทีเดียว5เหรียญเลยเราไม่ได้เห็นน้ำมันขึ้น 5เหรียญนี่นานแล้วนะที่วันเดียวเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
นานนะ
ตั้งแต่ช่วง
เนี่ยนาน
ตั้งแต่ช่วงลงจากโควิดตอนนั้นเราก็ขึ้นมาแค่นั้นเอง
โอ้โห น้ำมันนี่ลงจาก130กว่าเหรียญนะเมื่อกลางปีที่แล้วนะลงมา
ค่ะ ค่ะ
70ต้นๆเลยอ่ะ โอ้เยอะนะ
อ่าฮะ อืม
ลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะเดือนนี้
เอา
เออ
รอพลังงานย่อพลังงานย่ออีกรอบหนึ่งสัก82 83 82แล้วกันตอนนี้84 85อยู่นะ
ดูเบรนท์ใช่ไหมเบรนท์ใช่ไหม
แนะนำให้ ท่านเตรียมตะหลิวมาช้อนแถวๆนั้นฮะ81 82 80เนี่ยรอบนี้มันสั้นๆครับเหมือนกับ
อืม
ยามเมื่อลมพัดหวนแค่นั้นเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วแต่รอบหน้าเนี่ย
เออ
นะฮะมันจะแบบ พัดแรงยามเมื่อลมพัดแรงหน่อยโอกาสที่ราคาหุ้นจะขึ้นมากกว่านี้เนี่ยผมว่า มีอย่างเช่นสัก 20% อะไร
อืม
จาก 1,530 ขึ้นมา 1,600 ต้นๆเนาะ
อืม
มันคงแกว่งพัก หรือแกว่งลง
อืม
อย่างใดอย่างเล็กน้อยแต่ไม่ใช่ลงไป
อืม
1,530 จริงๆผมบอกเลยว่า 1,500 ต้นกว่าต้นๆเนี่ยมันโลแล้วมันก็เด้งอ่ะ
อืม
แต่มันเด้งคงไม่ได้แรงเท่ากับตอนลงหรอกเพราะว่าลงมัน
อืม
1,698 แล้วมันลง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 มาถึง 1,530 เนาะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มันเด้งรอบหนึ่งใหญ่ๆรอบหนึ่งเนาะมันก็ได้ประมาณสัก
อืม
70-80 จุดอ่ะถือว่าเยอะแล้วนะครับ
ครับ
แล้วผมว่ามันอาจจะย่อสัก20จุด30จุดอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันอาจจะอยู่สัก 1,580 90อ่ะผมว่า แล้วความเชื่อผมนะ
อืม
มันจะแกว่งขึ้น อีก
อืม
ไป 1,650 พันไปเข้าใกล้ 1,700อ่ะ
แปล ว่าพี่หมูมอง bottom วางไปผ่านไปแล้ว bottom ก็คือตรงเนี้ยผ่านไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผมมองอย่างนั้น
bottom ก็คือ1518นั่นคือ
ใช่
bottom ของปีนี้แล้ว
ถูกต้องขึ้นจาก 1,530 มา 1,600 เท่าไหร่นะคุณเอก 1,620 บาทเหลืออะไร
ช่วง2-3 วันที่แล้วไง
ก็คือ90จุดโดยประมาณเนาะ
อืมอืม
มันก็เยอะนะมันยังไงมันก็ต้องย่ออ่ะคุณเอก
เยอะสิ อืม
ขึ้น90น้อยๆก็ลง30จุดอ่ะลง30 คุณก็ต้องอย่างน้อยคุณก็ไปเจอกัน
อืม
1,590 อย่างน้อยอ่ะหรือจะ 1,580 อะไรก็ได้แล้วผมก็คิดว่าตรงนั้นแหละมันก็จะ
ครับ ครับ
ลีลา ลังเลเล็กน้อย คือมันจะลีลาคือการตั้งอะไรนะตั้งฐานแต่ผมคิดว่านักลงทุนไม่ควรลังเลครับ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นแหละเป็นจุดที่ดีในการซื้อเพื่อผมคิดว่ามันจะขึ้นเดือนหน้าทำไมผมถึงมองอย่างนี้เพราะว่า
อืมค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดือนหน้าหรือเดือนหกเดือนหน้าคือเดือนห้านะเดือนห้า
ผมพูดแล้วว่าการ เดือนหน้าสิเดือนหน้าต้องซื้อเพื่อดักเดือนหกเพราะหลังสงกรานต์จริงๆมันเหลือ trading ไม่กี่วันหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
ครับครับ
ถูกไหมมันหยุดเยอะเพราะฉะนั้นเดือนสี่ปลายเดือนไปจนถึงเดือนห้าเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเชื่อว่า
โอ้ค่ะ
มีตะหลิวก็ใช้ตะหลิวมีกะละมังก็ใช้กะละมังช้อนนะฮะ
อืม
คือผมคิดว่า
ค่ะ
มันจะขึ้นเพื่อเดือน6เดือน7เพราะว่า
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยอะน้ำมันเนี่ย มันจะขึ้นได้เดือน6 demand เนาะ นะครับ
ครับ
อืม
จีนเองเนี่ย มันมีข่าวมาแล้วนะครับว่าที่ทางอะไรผมจำไม่ได้หน่วยงานอะไรของจีนเขาพูดเลยว่าประมาณเดือน6 7เนี่ย จำนวนเที่ยวบินเขามีโอกาสจะกลับไปเท่ากับก่อนโควิดซึ่งอันนี้สำคัญนะเพราะมันจะทำให้น้ำมันเครื่องบินมัน demand มันสูงใช่ไหมแล้วก็ทำให้ activity กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยมันอาจจะขึ้นได้คือผมไม่รู้หรอกปีนี้มันจะขึ้นไปถึงไกลแค่ไหนอาจจะไม่ถึง40ล้านหรอกอันนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ เท่ากับปี19แต่ผมว่าเกินเลข3อ่ะมีลุ้นเลยเลข3มีลุ้นเพราะตอนนี้เขาก็มองกันที่เท่าไหร่คุณเอก30กว่าล้านแล้วก็ผมคิดว่าจีนเนี่ยจะเป็นคนหลักเลยเพราะว่าจีนรอบนี้อย่างที่ผมเรียนเสมอคือ
อืม
จีนมีตังค์ แล้วก็จีนมีใจที่จะมาไทยนะสองอย่างเลยอันนี้ช่วยเราเยอะ
อืมค่ะ
นะครับแล้ว ทำไมเดือถึงช้อนเพราะว่าตอนนี้มันมีโอกาสนี้ครับครึ่งหลังอาจจะมองภาพใหญ่นะความเสี่ยงคืออะไร
ครับ อืม
เงินเฟ้อจะกลับมาไหมสมมติน้ำมันมาเงินเฟ้อมันจะเด้งขนาด
อืม
ถ้า core inflation มันไม่เกี่ยวกับน้ำมัน ไม่เกี่ยวเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วน้ำมันอย่างที่ผมพูดอ่ะมันไม่ได้ขึ้นเยอะ
ครับ
70-80มันขึ้นไป90มันก็มา10 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างมากเป็นไม่ได้
อืม
อือฮึ
130เหรียญอะไรอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้น้ำโอ้โหเงินเฟ้อมันกลับทิศเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกและอย่างหนึ่งราคาก๊าซก็ไม่ได้ขึ้นขนาดนั้น
อืม อืม
อืมค่ะ
ถ่าน ไม่ได้ขึ้นคุณต้องเข้าใจว่ามันทั้ง3เรื่องรวมกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่น้ำมันตัวเดียว อันที่สองเนี่ยเงินเฟ้อไม่ใช่ประเด็นใหญ่ใช่ไหมแล้วตอนนี้อเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อหลักคือ
ค่ะ
5.5 ใช่ไหมเดือน2 เนี่ยเดือน3ยังไม่ประกาศนะ
ครับ อืม
อือฮึ
ผมพูดเสมอว่า 5.5 เมื่อไหร่ก็ตาม Fed Fund Rate ชน 5.5 หรือชนเงินเฟ้อหลักดีกว่าโอกาสที่เฟดจะหยุด หรือขึ้นอีกครั้งเดียวเนี่ย
อืม
สูงมากเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องขึ้นเกินเงินเฟ้อหลักไปเยอะๆแล้วไงที่ดูวันนี้เรามีเดือน4ใช่ไหมเดี๋ยวเฟดก็จะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกสักรอบหนึ่งนะเป็น 5.25 แล้วเดี๋ยวเงินเฟ้อหลักจะประกาศของอเมริกามันน่าจะลงจาก 5.5 นะผมไม่รู้อ่ะ
ครับ ใช่ครับ อืม อืม อืม
5.4 5.3 ไม่รู้อ่ะผมก็เดาเอานะพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บคุณเอกที่ดู 5.25 กับ 5.3.4 นี่มันใกล้กันมากแล้วนะ
อืมอืมอืมคือมันเห็นแล้วว่าพีคเท่าไหร่
แต่ว่า เฟดมันก็จะขึ้นอย่างมากอีกสักทีนึงนะอ่ะเป็น 5.5 อะไร
ครับ
อืม
ไม่รู้ผมเดาอะนะ คือผมคิดว่าแล้วเชื่อผมเหอะเฟดไม่ลงดอกเบี้ยหรอกปีนี้
อืม ครับ
อืม
อ่ะ
เพราะว่าถ้ามันน้ำมันขึ้นเฟดจะไปขึ้นดอกลงดอกเบี้ยได้ไง ไม่ลงหรอกเฟดย่อแต่เราก็ต้องเลือกเป็นตัวตัวคุณเอก
ครับ
อืมค่ะ
ตัวที่หนึ่ง อะไรไปเลยนะตัวที่หนึ่ง ผมอยากให้ท่านอันแรกเลยที่ผมต้องบอกก่อนหุ้นที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นหุ้นที่ตัวเล็กหน่อยแต่
อือฮึ
ต่าง sector และที่สำคัญที่สุดมีการเติบโตของกำไรต่อไตรมาส1ไป2 2ไป3เทียบกับปีที่แล้วด้วย ดีอย่างชัดเจนผมไปสืบมาเรียบร้อยผมเป็นนักสืบลูแปงละมูแปงมูแปง
อืม อืม
อ่าค่ะ
ตัวที่หนึ่งนะครับ NER มันเป็นหุ้นที่ commodity yet not commodity
อือฮึ
อืม
เน็ตเพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นธุรกิจที่ขายยางให้กับวัตถุดิบให้กับผู้ผลิตยางรถยนต์ทั้งโลก
อ่าฮะ
อืม
ทั้งในประเทศไทยและก็ทั้งโลก
อืม
แต่สำคัญคือคุณไปดูกำไรเขา ปีที่แล้ว 1,700 กว่า ปีก่อนหน้า
อืม
2021 1,800 เนื่องจากเขามีการเพิ่มกำลังการผลิต
อืม
กำไรเขาก็เปลี่ยนฐานมาเป็น
อืม
1,800 เยอะนะครับ 1,800 เนี่ย
อืม
อืม
แล้ว ปีนี้ไอ้ปีที่แล้วก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตมาทำให้ปีนี้จะขายเพิ่มจากปีที่แล้วประมาณ 20% 15-20% ปีแล้วขาย
อืม
440,000 ตัน ปีนี้น่าจะขาย 510,000
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่มมาแล้วกำลังเลย แล้วปีหน้าจะขึ้นอีกเป็นประมาณ 7-8 แสน
อืม
เพราะฉะนั้นผมบอกคุณอย่างนี้
อืม
กำไรเขา 7,700 เนี่ยมันจะขึ้นเป็น 2,500 ถึง 3,000 ใน 2 ปี 3 ปีข้างหน้า
ครับ
อืม
คุณรู้ไหมกำไรตอนนี้ 1,800 เนี่ยคุณเอก PE อยู่ที่ 6-7 เท่าเลยนะ
อืม
6 เท่า 5 เท่านะ
อืม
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 ซึ่งเพราะอะไรเพราะคนให้
ค่ะ
value เขาอะเหมือนกับ commodity อะซึ่งเข้าใจได้แต่เขาเป็น
อืม
commodity ที่มีฝีมือทำให้ธุรกิจไม่ใช่ commodity
อืม
คุณไปดูได้เลยนะครับว่า gross margin เขาเหวี่ยงน้อยมาก น้อยกว่าหุ้นเขาเยอะ
อ่าฮะ
อืมอืม
อ้าวแต่แล้วก็น้อยกว่าราคายางโลกเนี่ย โอ้โหไม่รู้กี่เท่า อันนี้มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าความสามารถในการ hedge margin สูง เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมแนะนำเลยว่ากำไรไตรมาส1ไป2
อืม
2ไป3 3ไป4ไป8ไตรมาส ขึ้นอย่างเดียว
ครับ
อืม
ไม่ต้องไปสนใจราคายางครับ เพราะว่าเขาขายปุ๊บ เขาก็ไปซื้อวัตถุดิบเลย แล้วก็ไอ้ hedge margin ไปเลย ป้องกัน margin ไปเลย
อื
เพราะฉะนั้น volume มากำไรโต
ม ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบริษัทนี้มาหลายปีแล้วนะ แต่ว่า
ก็คือตัวแรกที่จับตาหุ้นที่จากกำไรโตคือเนอร์ตัวที่สองคือ
คนจะไม่รู้จักเขา ตัวที่สอง
อืม
กันกุล
โอ้โหค่ะ
กันกุลตกลงวันนี้ประกาศเป็นไงตามเป้าไหม
วันนี้ขึ้นมาแล้ววันนี้ผมพูดตอนเช้าไปทีนึง ขอย้ำอีกทีหนึ่งกันกุลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คาดว่าวันอีก2 วันใช่ไหมคุณเอก
วันที่ 5 เมษา
ใช่วันสองวันเนี่ย
อ้าวเอ้ยไม่ใช่วันนี้วันที่5
วันที่5 เมษาเลยค่ะพี่
เมษาคุณเอกวันเชงเม้ง
ใช่ค่ะ วันที่5 เมษา
เออใช่ใช่
<laughs> เออใช่เป็นวันเชงเม้งด้วยเออเชงเม้งด้วย
จริงๆวันเชงเม้ง ผมจะไปเชงเม้งพอดีเลยผมเลยจำได้วันเชงเม้ง
ค่ะเขาจะประกาศน่าจะควง
เออวันที่5 เมษา
เขาจะประกาศนะครับ
คู่กันมั้ง ค่ะ
ผู้ชนะ
ค่ะ
5,200 เมกะวัตต์ซึ่งคาดว่ากันกุลน่าจะได้นะครับ
โอ้โหตัวเต็งเลย
600 700 800 เมกครับ
ค่ะ
อืม
ก็มีทั้งลมมีทั้งแดด เอาง่ายๆแล้ว
อืม
อืม
กันนะครับกำไรก็มาสักพันล้านแล้วกัน
อืม
ตอนนี้ปีที่แล้วกันกุลมีกำไร
อืม
3,000 ล้าน แต่ว่าเป็นกำไรจากการขายหุ้นให้เกาไปพันล้าน เพราะฉะนั้นกำไรจากธุรกิจจริงๆแค่ 2,000
อืม
อืม
ปีที่แล้วนะครับ ถ้าได้นี้มาเนี่ยไม่เกิน2 ปีกำไรจะเพิ่มมาอีก 1,000 อย่าง ถ้า
เอามาทดแทนอัน
ครับ
3,000 ล้านเอาแบบตีเร็วๆนะ3,000
เดิม
ล้านเขามีที่8,000
ค่ะ
กว่าล้านหุ้นนะก็จะมี
อืม
EPS ก็ประมาณสัก40กว่าตังค์
อือฮึ
ครับ
40กว่าตังค์กันน้อยๆก็10กว่าเท่าอ่ะเพราะนี่มันคือพลังงานrenewable นะคุณเอกแต่ว่า
ครับครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่อะไรเขาอ่ะมันก็ ผมว่านะ ตอนนี้มัน4 บาทต้นๆใช่ไหมวันนี้ขึ้นอ่ะ4 บาท 16มั้งปิดอ่ะ
อืม อืม
ผมว่ายังไงก็
วันนี้4 บาท 16ครับ
ขี้หมูขี้หมาก็10-20% นะอ่ะเวลาชนะเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันตัวนี้ตัวที่สอง
โอ้โห
อ่า
แล้วผมว่า
ค่ะ
มามาชัวร์มาชัวร์ภาษาไทยนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
ไอ้วันนี้มีกี่ตัวสอง
เดี๋ยวคนงง
คือ
ตัวนะสองตัวนะ
สองนะไม่ตัวที่สาม
คือพี่ พี่หมูมั่นใจเข้าวินได้
อ่ะตัวที่สามผมว่าน่าสนใจนะคุณเอกตัวนี้ผมเราเคยคุยกันไปทีนึงแล้วเราก็ทิ้งไปนาน
ค่ะ
ซีวาลม
ตัวลมนะคะเอ๊ะ
สิวาลม SVR เหรอ
SVR โอ้โหหลังจากขึ้นเนี่ยลงเห็นไหมคุณดูสิแล้วตอนนี้มันกำลังเป็น
โอ้โหรถไฟเหาะตีลังกาเลย
อือหือ
cup and handle ไม่ใช่หรอกผมพูดมั่วแหละผมไม่รู้ไม่ใช่หรอก ผมไม่รู้รูปอะไรหรอกเนี่ยแต่ว่าน่าสนใจคืออย่างนี้
โอ้โห
คือผมไปเช็คมาแล้วปีที่แล้วเขากำไร50กว่าล้านทั้งปีนะ
อืม อืมอืม
เขามีโปรเจกต์ขายอยู่4โปรเจกต์มั้ง4โปรเจกต์
อืม
แต่ปีนี้ตอนนี้เขามี5โปรเจกต์แล้วครึ่งหลังตั้งแต่เดือน6ขึ้นไปอ่ะเขาจะมีอีก3โปรเจกต์เข้ามาขาย
อืม
เพราะฉะนั้นกำไรปีนี้จะดีตั้งแต่ไตรมาสที่1ไตรมาสที่
อืม
อืม
1 น่าจะ30-40
โอ้ค่ะ
ล้าน ไล่ขึ้นไปจนถึง50-60
อืม
ล้านต่อไตรมาสเพราะว่าโปรเจกต์มันจะเข้าใช่ไหมครับ ฉะนั้นปีนี้
อืม
กำไรน่าจะโตประมาณ 3-4 เท่า
อืม
อืม
แล้ว EPS กำไรเขามีหุ้น510
ค่ะ
ล้านหุ้นคุณก็หารดูสิ ถ้า 100
ครับ
อืม
กว่าหารทหารแล้วก็ประมาณสัก30-40 ตังค์ใช่ไหม เอาจริงๆนะคุณคูณแค่7เท่าก็พอ7-8คูณก็เยอะแยะแล้ว7เท่าก็ 2
อืม อืม
อืมค่ะ
บาท30 2 บาท 50แล้ว อันนี้ผมเอาแค่7เท่าเองนะ
ครับ คือทั้งสามตัวเนี่ยเป็นไอเดียที่พี่หมูให้ดูว่าหุ้นที่กำไรจะโตใช่ไหมให้ช่วงนี้ให้เลือกเล่นหุ้นลักษณะนี้ไปก่อน
ใช่แล้วผมไปเช็คพื้นฐานมาแล้วว่า มันมา visibility หรือความแน่นอนของการที่จะมาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
ในเชิงของกำไร
อืม
ใช่ในเชิงของกำไร
อืม
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่
อ่าค่ะ
ครับ
commodity นะครับไม่เกี่ยว commodity คือยกเว้น NER แต่ NER เนี่ย commodity แต่เหมือนไม่ใช่